ซื้อมาต้อง1,200วันนั้นตลกพี่ฮาร์ดมากเลยโอ้หนูมันตั้งดีมากเลยอ่ะซื้อให้พี่อันหนึ่งดิอันละเท่าไหร่อ่ะ
1,200สวัสดีครับผมช่างเป้จากร้าน Smile IT Service ครับ วันนี้มากับเครื่องนะครับที่เป็นเครื่อง Lenovo นะครับ ThinkPad L390 นะครับ เครื่องนี้มาในอาการโดนน้ำนะครับเปิดไม่ติดนะครับ ตอนนี้ก็ทำการซ่อมให้เครื่องสามารถกลับมาใช้งานได้แล้วนะครับแล้วก็ทำการชาร์จได้นะครับตอนนี้ก็ขึ้นสัญลักษณ์ชาร์จอยู่นะครับสีแดงๆเนาะก็สามารถชาร์จได้ทั้ง2พอร์ตด้วยกันนะครับ ทั้งพอร์ตบนแล้วก็พอร์ตล่างนะครับก่อนหน้านี้นะครับไฟจะไม่เข้าเครื่องเลยนะครับเนื่องจาก น้ำเนี่ยมันลงไปในเมนบอร์ดค่อนข้างเยอะนะครับจะโดนในส่วนของตัวชุด vCore CPU นะครับในส่วนของตัวชุดลายไฟ19นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวแพรจอนะครับลายขาดไปทั้งหมด3เส้นด้วยกันนะครับแล้วก็ลายไฟ19ก็ลายไฟขาดเหมือนกันนะครับนี่ก็ทำการต่อลายนะครับทั้งหมด3เส้นนะครับแล้วก็ ทำการเปลี่ยนตัว C นะครับตัว R ที่ มันโดนน้ำแล้วก็โดนกัดจนอุปกรณ์มันหลุดออกมานะครับก็ ทำการเปลี่ยนอุปกรณ์ไปหลายตัวเหมือนกันนะครับตอนนี้ก็สามารถกลับมาชาร์จเข้านะครับแล้วก็ on ตัวแบตเตอรี่ได้นะครับ ก็ทำไปค่อนข้างที่จะหลายอย่างนะครับสำหรับเครื่องตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น ThinkPad นะครับอาการที่มานะครับก็จะเป็นอาการโดนน้ำนะครับ โดนน้ำแล้วก็เปิดไม่ติดนะครับผม แต่ดีที่อุปกรณ์มันยังโดนไม่เยอะมากนะครับก็จะโดนแค่ในส่วนตัวชิปที่เป็นพวกอะไรตัวเล็กๆนะครับแล้วก็ ในส่วนของตัวแพรจอนะครับยังไม่ไปถึง ใต้ CPU หรือว่าระบบ CPU นะครับ โดนแค่ชุด vCore เท่านั้นนะครับอันนี้ก็สามารถแก้ไขได้นะครับสำหรับตัวนี้ นะเป็น Lenovo ThinkPad L390 นะครับอย่างไรก็ขอฝากผลงานไว้ด้วยนะครับของร้าน Smile IT Service นะครับก็รับซ่อม MacBook Notebook ทุกอาการเลยนะครับหรือเปลี่ยนอะไรนะครับก็รับเปลี่ยนเหมือนกันนะครับอย่างก็ขอฝากร้าน Smile IT Service ไว้ด้วยนะครับติดตามได้ที่แฟนเพจ Facebook นะครับแล้วก็เว็บไซต์ Smile IT Service นะครับผมสำหรับนี้ช่างเป้ขอตัวลาไปก่อนครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์สดครั้งหน้าครับสวัสดีครับ